สวัสดีครับทุกคน นี่ พาไปดักไซครับ ดักไซกันวันนี้ นี่เอาลงเพิ่มสี่ลูกครับ กองสักนิดนะ ดักไปแล้ว ห้าหกลูกครับ วันนี้ลงเพิ่มอีกสี่ ตอนเย็นๆครับ ดักใน สวนปาล์มครับผม นี่ครับเจอแล้วครับ ไม่ได้ครับ โอเค มาดูใหม่เลยครับ ดักแนวไหนดี ดักเอฟริมนี่ดีกว่าครับ นี่ครับประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ แล้วก็เราหาหญ้าครับ หญ้าปิด มีดไม่ได้เอามา มือเลยครับตอน ปิด นิดหน่อยครับ พอประมาณ หญ้าริมริมนี้แหละ นี่ครับ เสร็จเลยครับ หนึ่งลูก ไปดูลูกที่สองครับ หาไม้กันต่อครับ นี่ครับไม้ที่สอง ติดติดกันเลยครับ ตรงนู้นลูกนะ ตรงนี้ลูกนะ มาดูครับ นี่แอบอยู่นี่ดีว่า ครับ ใส่เข้าไปเลย อึ๊บ เอฟติมหน่อย โอเค เอายา ปิดนิดหน่อยครับ พอประมาณ นี่ครับปิดประมาณนี้พอครับผม นี่ครับประมาณนี้ โอเคไปดูลูกที่สามกันต่อครับ โอเคครับ ได้ ไม้ที่สามแล้วครับ นี่ครับ ไม้ ดักริมริมนี้ ปลามันขึ้นมาอยู่ริมนี้กลางคืนอยู่ริมน้ำตื้นครับ ก็ระยะนิดน้อย ยาครับ ยาออกแล้วก็ใส่ไว้ใต้ยาครับ ออก นี่ครับใส่ไปเลย ใส่ไปใต้ ใส่ไปใต้ แล้วก็ เอายานี่ครับมาปิดเลย ปั๊บ ปั๊บ โอเคนี่ครับ นี่ได้แล้วครับผม ไปห้าลูกที่สี่กันต่อครับ จะดักเที่ยวไหนดี แต่ก็ดักริมๆนี้นะครับไม่ไกลนะ ผมดักง่ายๆนี่มือไม่หัดดักเหมือนกันครับ อู้ มือไม่หัดลงเหมือนกัน ไม่เคยดักมาเหมือนกัน เอาตรงนี้เลยแล้วกัน ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลย นี่ดักเอฟเอฟยาว ตรงนี้เลย นี่ยังไม่ได้พูด ครับถูกแล้ว ใส่เวลาครับ ก็ไม่ใช่เคยใช้นี่ แต่ว่าก็พอ อ่าใส่ใส่เอา ให้ได้รักฝีมือ ยากยาก ยากมาปิดนิดหน่อย ผมก็หาดูใน YouTube เหมือนกันครับ เดี๋ยวเขาดัก ยาทางปั๊ม นี่วันนี้ลงดักวันที่สิบเอ็ดครับ เดี๋ยวเราไปย้ายลูกตรงนู้นครับ ย้ายไปเปลี่ยนที่ดักไหม เพราะว่ามันไม่เข้าอยู่สองวันเลย โอเคครับ นี่ครับมาย้ายลูกนี้ ย้ายลูกตรงนี้ ไปเห็นไฟนู่นครับ ไปเห็นไอ้น้ำมันเข้าไม่ในโถ น้ำมันเข้าโถครับ ลูกนี้มันไม่เข้าอยู่สองสามวันนะครับ เลยย้ายนี่ อ่ะแห้วเหมือนเดิม โอเคย้ายครับ กระดิ่ง โอเคครับย้าย โอเคครับ มาถึง ไม่นะครับ เนี่ยน้ำมันเพิ่งเข้าโถตรงนี้ นี่จะมาใส่ไปในโถนี่ ลองดูครับว่าจะเข้าหรือไม่เข้า นี่คือน้ำจำได้เลย นี่ครับตรงนี้ น้ำมันไหลจากลูกนี้เนี่ยครับเข้าในโถนี่ เราไปหาลูกนู้น โอเคครับ ใส่กัน ยาดอกจัดครับ ดึงดึงยาได้ครับ โอ้ น่าจะตกอีกครับคืนนี้ นี่ครับใส่ไปในโถนี่ ดู น้ำมิดง่ามาก ลองใส่ไปก่อนครับแล้วคนตกน้ำใส่ โอ้พอได้อยู่ครับ พอได้อยู่ นี่ครับ เห็นไหม โอเค หายา โอ้ขี้ยานี่ก็ได้ ยามาปิดนิดหน่อยครับครับผม ปิดไปนิดหน่อยครับ พอเป็นพิธี งามิดงามาไม่ดู พอได้อยู่ครับ โอเค เดี๋ยว รอชมพรุ่งนี้ครับ ผมน่าจะถ่ายอีกคลิปหนึ่ง ตอนมากู้นะครับ โอเคครับ